เจ็ด ประโยชน์ของโกโก้ ข้อหนึ่ง มีส่วนช่วยในการป้องกันโรคมะเร็ง เนื่องจากในโกโก้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และช่วยป้องกันเซลล์มะเร็ง ข้อสอง ช่วยลดความดันโลหิต ในโกโก้มีสารฟลาโวนอยด์ ซึ่งการกินโกโก้เป็นประจำ จะช่วยในการขยายตัวของหลอดเลือด ทำให้ระบบเลือดไหลเวียนได้ดี ลดความเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ ข้อสาม ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ และช่วยทำให้สุขภาพหัวใจแข็งแรง ข้อสี่ ช่วยลดอาการซึมเศร้า ทำให้กระปรี้กระเปร่า อารมณ์ดี ลดอาการอ่อนล้า อ่อนเพลีย หดหู่ใจ ข้อห้า ช่วยให้สุขภาพฟันแข็งแรง การกินโกโก้เป็นประจำ จะทำให้ร่างกายได้รับสารที่มีชื่อว่า ทีโอโบมีน ซึ่งมีส่วนช่วยในการสู้กับเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก ทำให้ฟันแข็งแรง ข้อหก ช่วยในการลดน้ำหนัก การกินโกโก้ทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน ป้องกันการสะสมไขมัน และเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกาย จึงมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักได้ ข้อเจ็ด ป้องกันสมองเสื่อม การกินโกโก้ทำให้เราได้รับสารโพลีฟีนอยด์และสารฟลาโวนอยด์ ซึ่งมีส่วนช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดี และยังป้องกันความเสื่อมของระบบประสาทด้วย นั่นก็คือ เจ็ด ประโยชน์ของโกโก้ที่ทำมาจากเมล็ดของต้นกาเกา นำมาแปรรูปเป็นผงโกโก้ให้เราได้กินกันและมีประโยชน์กับร่างกายมากมาย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ